ขนลุกวันนี้กินข้าวกับอะไร
กินกับเมี่ยงมะเขือก็ทอดหมู
แล้วก็มีอะไรด้วย
มีดอกแค แล้วก็ บวบ
เออ มีบวบ บวบหอมกับบวบงู ชิมซิเป็นยังไง อร่อยหรือเปล่า โอ้ เป็นผู้สาวอีสานจ้ำแต่ปลาแดกเนาะ มาอยู่เมืองใหญ่แล้วก็ยังบ่ลืมปลาแดกบ้านเฮาเนาะ แซ่บบ่ เงือบเอาเงือบเอาหัน
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
ต้องพาไปกินอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ไปกินข้าวนอกบ้านไง โอ้ไม่สู้ปลาแดกไม่สู้ปลาแดก อือหือ จำเนียนมะเขืออย่างแซ่บเลย กินปลาแดกได้ไหมกินปลาแดกได้ไหมพูดนึกว่ากินปลาแดกแล้วไม่ได้ ท่านบอกว่ากินปลาแดกไม่ได้จ้ำอยู่เมื่อกี้นี้ ชอบไหมกับข้าวอ่ะ ระหว่างกับข้าวใส่กะทิกับปลาร้ากินกับข้าวไหน
ปลาร้า
ปลาร้า ไม่ชอบใส่กะทิเหรอ โอ้ย ลูกอีสานของแท้เนาะเจ้า ดีแต่ดังบ่แม่มเนาะ หวานหวานหวาน จกข้าวเหนียว เสียอย่างหนึ่ง บ่กินผักเลย บ่แม่นผักที่เจ้าของมักแล้วบ่กินเลย ยามนี้บ่กินถ้าเบิ่งเด้อ ปัสลาภาพมานี่แหละสิกินแต่ผัก
ไม่กินเลย
คอยดู มึงคุยเอาคุยเอา เมนูโปรดเพิ่นเลยเนาะ กินผู้เดียวบ่มีไผแย่ง แซ่บเลยเนาะ
กินข้าวมาติด
ระหว่าง กินมีเพื่อนกับกินคนเดียวอันไหนอร่อย
ทั้งสอง
กินทั้งสอง เมื่อกี้นี้บอกว่าจะกินข้าวหมดติบเลย โอ้ ผู้ใดเลี้ยงไหวนี่สิกินข้าวหมดติบ เอายกติบข้าวให้เพื่อนเบิ่งดู สิกินหมดติบฮะโพนบ่ได้แม่นติบน้อยๆเด้อ พอดีแล้วได้พาน้องไปเล่นวัด กินเมื่อติ๊บมา กินข้าวเมื่อติ๊บก็พาน้องไปเล่นวัดนะ ทาจ้วงทาจ้วงอ๋อ อื้อหือ จะกินหมดไหมวันนี้นะ
หมด
ปาติโท กินเมดนี่ผู้ใดเลี้ยงไหวคะ ไปดีกว่า เดี๋ยวบ่ทันลูก